สวัสดีค่ะ เดี๋ยวจะไปหา <laughs> เดี๋ยวจะพาไปหาลูกพรุนเนาะลูกพรุนมากินส้มกันค่ะ ที่มันใช้กินจิ้มเกลือได้ แบบที่มันเปรี้ยวๆอะค่ะ ที่อร่อยอร่อยเดี๋ยวเราไปดูกันค่ะมีว่ามันมีไหมที่ต้นมัน อันนี้ก็เป็นพลัมเหมือนกันค่ะ พลัมหรือพรุนพรุนเหมือนกัน เนี่ยค่ะ แต่ว่ามันไม่ใช่ตัวที่แบบ เขาเรียกว่า early plum เนาะ early plum ก็คือมันตัวนี้มันจะขมขมค่ะ ถ้าเรากินเพราะลูกยังอ่อนอยู่ แต่ถ้าเป็นตัวนั้นมันจะเปรี้ยวเลยค่ะ ถ้าเป็นลูกเท่านี้ก็เปรี้ยวแล้ว เนี่ยค่ะ ปีนี้เป็นดกนะเนี่ย อันนี้อยู่ในสวนของเราเองค่ะ เป็นแบบนี้ เขาเอาไปทำ ถ้ามันสุกนะคะ ตัวนี้เขาเอาไปสกัดเป็นเหล้าขาวนะ 80 ดีกรี เขาเรียกว่าปาลิงก้า ถ้าเป็นที่นี่นะคะ ปาลิงก้า หรือว่าเอาไปทำแยมอะไรเงี้ยค่ะ เดี๋ยวเราจะพาไปดูพลัมที่มันใช้กิน แบบน้ำจิ้มน้ำพริกได้อะไรเงี้ยค่ะ จิ้มเกลือได้อะไรเงี้ย เดี๋ยวไปดูกัน เนี่ยค่ะ เป็นตัวนี้เป็นลูกพลัมที่แบบมันใช้จิ้มน้ำพริกค่ะ เอ้ยไม่ใช่ พูดผิดอีกแหละ จิ้มเกลือค่ะ ที่ใช้จิ้มเกลือได้ ต้นไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่เนาะ ตัวนี้จะเป็นลูกแบบ ถ้ามันสุกมันจะเป็นลูกสีแบบเหลืองๆนะคะ น้องบางคนบอกเคยเห็นแต่ลูกสีม่วง เนี่ยค่ะ ความเปรี้ยวระดับ 10เลยนะคะ ถ้าใครที่แบบมาอยู่เมืองนอกใหม่ๆเนาะ ยังไม่รู้ก็เป็นลูกพลัมตัวนี้เลยนะคะ กินได้ กินแบบจิ้มเกลือ อร่อยที่สุด เพราะความเปรี้ยวระดับมะนาวเลยนะคะเนี่ย เอาไปตำนะคะ น่าจะอร่อยแซ่บ ตัวนี้ไม่ใช่พลัมแบบ สีม่วงนะคะ เวลามันสุกจะออกสีเหลืองๆอ่อนๆ อร่อยมากเลยเนี่ยค่ะ มาตอนแรกๆตอนที่มาอยู่เมืองนอกใหม่ๆก็ยังไม่รู้เลยนะว่ามัน จะหาอะไรมากินแทนมะม่วงมะขาม เหมือนบ้านเรา อุ้ยลูกร่วง ปีนี้ไม่ดกค่ะทุกปีแบบ กิ่งหักหมดเลยค่ะปีนี้ไม่ดก เวลามันสุกเขาก็ไปทำแยมเหมือนกันนะคะ แต่ว่า ทำแยมทำ เหล้าขาวก็ได้เหมือนกันแต่เขาบอกว่ามันจะไม่อร่อยเท่ากับ รสชาติของเหล้าขาวมันจะไม่อร่อยเหมือนกับพลัมที่แบบตามฤดูกาลอันนี้เขาเรียกว่า early plum เนาะ พลัมที่เป็นลูกสีม่วงๆอะค่ะตัวนั้นทำเหล้าขาวอร่อย ค่ะ มันก็ ดูเผินๆมันก็เหมือนไอ้นั่นนะ อะไรวะบ้านเราเรียกเลยหมากกระทันนะคะ ดูเผินๆก็เหมือนกันเอาไปตำเนาะสำหรับคนที่ชอบกินอะไรเปรี้ยวๆนะคะตำใส่ มดแดงนะคะ จะเลิศมากเลย เดี๋ยวเราเก็บก่อนนะเดี๋ยวจะให้ดูว่าได้เยอะเท่าไหร่ ถ้าเป็นบ้านเราเนาะคะ ถ้ามันสุกเนาะ ต้นนี้นะปีที่แล้วสุกแบบแล้วก็หล่นหมดเลยไม่มีใครมาเก็บมัน คือเขาไม่ค่อยกินกันนะคะไอ้นี่นะ ถ้าบ้านเราเนาะเอาไปแบบกวนนะคะถ้าเยอะๆแบบนั้นนะ เอาไปกวนแล้วก็ตากแห้งเป็นแผ่นๆเนาะทำเหมือนมะม่วงกวน มันคงจะเลิศมากเลย แต่ที่นี่เขา ไม่ได้ทำเหมือนบ้านเรานอกจากทำแยมแล้วก็ ทำเหล้าทำอะไรไปอย่างเงี้ยค่ะ แนะนำนะคะใครที่มาอยู่เมืองนอกใหม่ๆเนาะ หาอะไรกินที่มัน แทนพวกนั้น เหมือนมะม่วงมะขามไม่ได้เป็นตัวนี้นะคะ แซ่บมากเลย โอเคเดี๋ยวเก็บก่อนเนาะ นี่ค่ะ อีกตัวหนึ่งพามาดู Early Plum เหมือนกันที่เป็นสีม่วงค่ะ นี่ตัวนี้เป็นเวลามันสุกเป็นสีม่วงนะคะ ความเปรี้ยวระดับ10เหมือนกันสีม่วงหมายถึงว่าเป็นพวกEarly Plum นะคะ ตัวนี้ก็อร่อยเหมือนกันค่ะแต่ยังไม่ค่อยแก่มากเท่าไหร่ เดี๋ยวเราจะเด็ดลองไปชิมดูสิ ไม่ได้กินอะไรเปรี้ยวๆมานานแล้วมันก็ไม่ค่อยอยากนะคะคนเราถ้าเรา เคยกินแล้วมาอยู่ใหม่ๆเราไม่มีกินเราก็จะ โหยแต่ถ้าแบบอยู่นานๆไปก็จะชินเวลาเราไม่ได้กินอะไรเปรี้ยวๆนานๆ เดี๋ยวถ้าตอนมันสุกจะพามาดูอีกครั้งหนึ่งนะคะ มันจะสีมันจะเห็นแตกต่างเลยตอนนี้ สียังไม่ค่อยเห็นแตกต่างเท่าไหร่ระหว่างสีม่วงกับสีเหลือง ตัวนี้ต้นเล็กๆเองนะคะเนี่ยต้นแค่นี้เอง พวกนี้เวลามันเกิดง่ายเนาะ เกิดง่ายเวลามันก็เกิดไป ตาม ข้างทงข้างทางเกิดหมดเลยค่ะ เนี่ยค่ะ ดูใบมันนะคะ ดูใบมัน ใบเล็กๆ ระหว่างสีเหลืองกับสีม่วงรสชาติก็ สีม่วงเวลาสุกจะอร่อยกว่าสีเหลืองนะคะสีเหลืองมันจะออก หวานน่ะแต่สีม่วงมันจะออกหวานเปรี้ยว เราจะเก็บไอ้นี่ โอ้ย โอเค เดี๋ยวจะให้ดูในกระป๋องนะคะว่าได้เยอะไหม เอาแค่นี้ละค่ะกินไม่หมดเนาะแค่เอาไปจิ้มเกลือกินที่ บ้าน นี่ค่ะต้นนี้ นี่ต้นสีเหลือง อันนี้ เป็นพุ่มมาต้นสีม่วงค่ะอันนั้นเป็นต้นนัทเชดนัท โอเค โอเค เก็บให้ดูแล้วนะคะ ลูกพรุน แนะนำนะคะ ถ้าใครชอบกินแบบอะไรเปรี้ยวๆ วันนี้ไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย